นะครับ ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับ ที่ได้เคยทานมะยงชิดนะครับ แล้วก็ได้ทานอินทผลัมสดนะครับ ก็ไม่เคยทานเลยนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ประสบการณ์หลากหลายนะครับ เพราะจริงๆสมัยก่อนบางทีเราก็เลือกทานนะครับ บางอย่างที่เราไม่เคยทานเราก็จะไม่กล้าทานไม่กล้าไม่อยากลองอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้เราก็มีประสบการณ์ลองดูหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้รับประสบการณ์อย่างคุณพ่อเนี่ยท่านจะชอบ ลูกพลับนะครับ ที่ตากแห้งนะฮะนะครับ อร่อยคุณพ่อท่านจะชอบนะฮะ แล้วบางทีก็ไปซื้อแถวๆตลาดเหล่งบัวเอียะตลาดแถวเยาวราชนะครับ เป็นลูกพลับตากแห้งที่นำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ แล้วก็ตากแห้งแล้วนะครับ เรียกไส่เปี้ยนะครับ ถ้าจำไม่ผิด หรือว่าถ้าให้เสียงผิดต้องขอกราบขอประทานอภัยนะครับ ไส่เปี้ยที่เป็นลูกพลับที่เป็นลูกพลับสดใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว ก็จะมีการ เอาไปตากแห้งใช่ไหมครับ แล้วก็มีโรย จะออกหวานๆนะครับ แล้วก็มีแป้งไม่ให้ติดนะฮะถ้าให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขอประทานอภัยนะครับ แล้วคุณพ่อก็ชอบทานนะครับ ผมก็บางทีสมัยก่อนก็มีโอกาสได้ทุกพาคุณพ่อคุณแม่ไป เพราะว่าบางทีเราจะค่อนข้างหาที่จอดรถยาก เราก็จะมาส่งคุณพ่อคุณแม่ที่ตรงฝั่งแถว วัดมังกรนะครับ แล้วก็เดินข้ามถนนเข้ามาตรงถนนเจริญกรุง แล้วก็ค่อยๆเข้าทางตลาดเหล่งบวยเอียนะครับ แล้วก็เดินออกมา แล้วก็มารับที่เส้นเยาวราชอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็ให้คุณพ่อค่อยๆเดินนะฮะ แล้วเราก็จะไปรอจอดรอแถวๆบริเวณเท็กซัส ขับค่อยๆขับไปเรื่อยๆวนๆแถวๆนั้นก่อนนะครับ แล้วบางทีก็จะรอเสียงในโทรศัพท์จากคุณพ่อว่าออกมารับได้แล้ว ผมก็ค่อยขับรถผ่านมานะครับ หรือว่าบางทีก็เคยพาคุณพ่อคุณแม่นะครับ มากราบขอพรนะครับ เหล่าปึงเถากงปึงเถามาที่ทรงวาดนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็บางทีก็ให้ มากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงวาดนะครับ เหล่าปึงเถากงปึงเถามานะครับ ที่ด้านหลังจะมีโรงเรียนเผยอิงนะครับ แล้วกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ เป็นศาลเก่าแก่อีกศาลหนึ่งของประเทศไทยนะครับเหล่าปึงเถากงปึงเถามานะครับ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราก็ไปกราบขอพรท่านนะครับ ในช่วงสมัยก่อนบางทีผมก็ขออนุญาตนำน้ำดื่มคุยสบายของผมด้วยนะครับ มากราบขออนุญาตถวายให้แจกกับท่านลูกศิษย์ท่านลูกหลานที่มากราบขอพร ท่านเหล่าปึงเถากงปึงเถามาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่ศาลเหล่าปึงเถากงปึงเถามาที่ทรงว่านะครับ บางทีไปก็ฝนตกนะครับ พอเรากราบขอพรอีกสักพักหนึ่งฝนก็จะหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วบางทีเราก็จะมีข้างๆศาลจะมีประตูเล็กๆนะครับ บางทีเราก็จะให้คุณพ่อคุณแม่เดินออกไป เพราะว่าตรงนั้นก็จะเดินเข้าเหล่าตักลักได้ตลาดเก่านะครับ คุณพ่อก็ค่อนข้างชำนาญแถวนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าสมัยหนุ่มๆคุณพ่อก็เคยอยู่เหล่าตักลักนะครับ อยู่ร้านปากเค็มนะครับคุณพ่อตอนมีชีวิตอยู่ท่านก็จะเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์สมัยก่อนนะเฮาอาป้าเคยทำงานอยู่ร้านเครื่องบวชนะฮะ อยู่แถวพาหุรัตน์นะ แล้วก็เคยมาทำงานอยู่ที่แถว ตรงสำเพ็งนะ ขอโทษนะฮะ เหล่าตักลักนะครับ ตลาดเก่านะครับ ท่านก็จะเล่าให้ฟังแล้วก็มีเพื่อนท่านมากมายอยู่แถวนั้นท่านก็ ในช่วงทำงานก็จะทำงานเสร็จแล้วบางทีพอเลิกทำงานท่านก็จะมาหาเพื่อนมาเจอคุณแม่ที่แถวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะครับท่านก็สมัยก่อนท่านก็มีโรงเรียนภาษาจีนด้วยนะครับแต่ตอนหลังๆคืนหมดเลยนะครับตอนหลังๆคุณพ่อบอกจำไม่ได้เลยท่านก็เรียนหลายหลายปีเหมือนกันนะครับเรียนภาษาจีนเรียนอะไรต่างๆแต่หลังๆนี่เวลาคิดอะไรไม่ออกหนึ่งจะต้องไปปรึกษาอากูสี่นะครับอากูจักเสียแซ่เฮงนะครับถ้าเป็นพี่ชายบุญธรรมของคุณแม่นะครับให้ท่านช่วยเขียนให้หรืออะไรให้นะฮะว่าไอ้คำนี้หรือว่าปรึกษาหลวงลุงด้วยนะครับคุณพี่ชายของคุณพ่อนะครับท่านก็ยังพอจำได้อะไรได้พอเขียนได้นะครับเพราะบางทีก็จำไม่ได้แล้วเขียนยังไงตัวไหนเป็นตัวไหนอย่างผมเองผมก็มีชื่อภาษาจีนนะครับแต่ผมก็เขียนไม่ได้นะครับผมเขียนคำว่าเฮาเป็นภาษาจีนไม่ได้นะครับแต่ว่าชื่อผมเฮานะครับก็อาจจะถ้าเราเห็นตามศาลเจ้าจะมีชื่อเฮาน่าจะใช้ตัวเดียวกันนะครับ นะฮะที่เป็นเฮานะฮะแต่ผมก็เขียนไม่เป็นนะครับผมจะเขียนได้แต่ แบ้นะครับก็คือแซ่เบนะครับของบ้านก็จะพอเขียนตัวแบ้ได้ตัวกลางได้นะครับแต่ตัวเฮานี่ผมเขียนไม่เป็นจริงๆนะครับบางทีก็ต้องให้คุณพ่อท่าน ถ้าเป็นชื่อคุณพ่อคุณแม่ชื่อผมคุณพ่อยังพอเขียนได้นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นศัพท์บางคำเนี่ยคุณพ่อจะนึกไม่ออกนะครับตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่นะครับแล้วก็บางทีก็โทรไปหาหรือว่าหลังๆก็ง่ายหน่อยก็ใช้ระบบไลน์ไปถามหลวงลุงนะครับพี่ชายคุณพ่อว่าคำนี้ต้องเขียนยังไงให้หลวงลุงช่วยเขียนให้นะครับแล้วก็ถ่ายเหมือนกับเขียนใส่กับซองแดงกระดาษแดงแล้วก็ถ่ายรูปมาแล้วคุณพ่อก็ค่อยมาแกะอ๋อจำได้อะไรอย่างนี้นะครับเพราะสมัยก่อนท่านก็พอมีความรู้ด้านภาษาจีนแล้วก็ภาษาไทยใช่ไหมครับบางที ท่านเฒ่าแก่นะครับหรือว่าเราเจกนะครับ ท่านก็บางทีให้คุณพ่อช่วยอ่านภาษาไทยให้จดหมายเขียนจดหมายไปสั่งซื้อสินค้าให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณพ่อก็จะช่วยเขียนจดหมายให้ช่วยแปลช่วยอ่านให้ทราบอะไรอย่างเงี้ยนะครับสมัยก่อนนะครับเพราะคุณพ่อก็พอมีความรู้ในทั้งด้านภาษาจีนด้วยภาษาไทยด้วยนะครับแล้วก็ไปเสริมนะครับแล้วก็สมัยก่อนก็บางทีคุณพ่อก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์นะครับท่านก็ชอบ ขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แรกๆก็บางทีถ้ามีธุระบางทีไม่มีมอเตอร์ไซค์หรือมอเตอร์ไซค์ไม่ว่างก็จะไปยืมเราเจ็กคนที่สองนะครับหรือว่าคุณปู่คนที่สองนะฮะที่ท่านมีเวสป้านะครับบางทีมาทำธุระแถวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาบางทีคุณพ่อก็จะขี่เวสป้ามาขี่รถของเพื่อนๆคุณพ่อที่อยู่แถว ตลาดเก่าเราตักลักนะครับมาที่แถวตลาดสมเด็จแล้วก็มาเรียนภาษาจีนที่ท่าดินแดงนะครับก็จะมี อาซิงแซคุณครูที่สอนนะครับเราซือนะฮะที่สอนภาษาจีนนะครับก็จะมีการเรียนภาษาจีนตอนเย็นนะครับหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วตอนเย็นก็มาเรียนภาษากันก็จะมีเพื่อนๆของคุณพ่อมาเรียนภาษาก็มาเจอกันนะครับก็คบกันจนถึง ปัจจุบันเลยนะครับบางท่านก็เสียชีวิตไปแล้วเหมือนกับคุณพ่อบางท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับแล้วก็บางทีสมัยคุณพ่ออยู่ก็จะมีคล้ายๆกับสังสรรค์ก็ไปทานแชร์กับเพื่อนๆนะครับก็จะเล่าถึงบรรยากาศเก่าๆบางทีผมก็มีโอกาสได้ตามคุณพ่อไปร่วมทานด้วยนะฮะก็เห็นเพื่อนๆคุณพ่อนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เจอเพื่อนๆคุณพ่อพอมาปัจจุบันก็มีเจอก็คุยเขาก็พอรู้จักผมนะครับเฮาเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างก็เหมือนกับคุยกันทักกันนะครับก็เหมือนกับเราเป็นหลานท่านท่านหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ได้รับมาในช่วงเด็กๆนะครับแล้วพอตอนนี้ พอคุณพ่อไม่อยู่บางทีเราก็เหงาเหมือนกันนะครับก็ต้องดูแลคุณแม่ด้วยนะคุณแม่ก็ป่วยนะฮะแล้วมาเจอเรื่องโควิดเรื่องเศรษฐกิจบ้านเราเรื่องอะไรต่างๆก็ทำให้เราอาจจะไม่ ขำไม่ออกเหมือนกับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาที่เราจั่วหัวไว้ว่าเป็นรายการสบายๆนะฮะแต่บางทีเราก็ไม่สบายอย่างที่คิดนะครับแต่ว่าสมัยก่อนก็มีโอกาสได้พาคุณพ่อคุณแม่คุณน้าร่วมเดินทางมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดต่างๆสถานที่ต่างๆใช่ไหมครับอย่างน้อยๆเวลาไปกับคุณพ่อก็อุ่นใจนะครับว่าถ้ารถไม่มีที่จอดหรือว่าต้องไปวนหรืออะไรเงี้ยคุณพ่อยังเป็นอีกคนขับหนึ่งให้เราได้ใช่ไหมครับก็สามารถที่จะแบ่งกันขับเพราะสมัยก่อนเนี่ยเวลาออกต่างจังหวัดคุณพ่อเขาจะบอกว่า เขาก็กลัวผมว่าอาจจะไม่ชำนาญทางเพราะท่านเนี่ยตั้งแต่หนุ่มๆเลยนะครับไปเป็นเซลล์ที่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ขับรถไปส่งไข่หาดใหญ่ก็ไปสงขลาไปมาต่างจังหวัดไปมาหลายๆที่แล้วใช่ไหมครับท่านก็มีประสบการณ์บนถนนท้องถนนมากกว่าผมนะฮะเวลาออกต่างจังหวัดไปสถานที่ต่างๆท่านก็จะพยายามขับขี่แทนผมและให้ผมนั่งก็เหมือนกับช่วยบอกทางคุยกับท่านแล้วก็แวะเข้าปั๊มซื้อขนมซื้ออะไรมาให้ท่านทานคุยกับน้าๆคุณพ่อคุณแม่เราก็อุ่นใจเพราะว่าอย่างน้อยๆก็ยังมีคุณพ่อพอจะเปลี่ยนมือกับเราได้ใช่ไหมครับแล้วเราก็อุ่นใจเวลาถ้าไม่มีที่จอดเราก็จะมาขับแทนแล้วให้คุณพ่อพาคุณแม่คุณน้าๆลงมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนแต่พอคุณพ่อไม่อยู่ก็เลยทำให้เราประมาทเพราะหนึ่งเรากลัวว่าถ้าเราไปเองนะฮะคุณแม่ก็ขับรถไม่เป็นคุณน้าก็ขับรถไม่เป็นบางทีถ้าเกิดไปเกิดรถเสียกลางทางขึ้นมาแม้ว่าเราจะมีประกันมีอะไรต่างๆเราก็ต้องถ้ายางแตกขึ้นมาก็ต้องเข้าร้านเปลี่ยนอะไรต่างๆมันก็อาจจะยุ่งยากหน่อยแต่ถ้ามีคุณพ่ออยู่อย่างครั้งหนึ่งเคยมาจัดรายการที่สถานีนะครับ ตอนนั้นก็ ยางแบนนะฮะผมก็เลยคุณพ่อก็บอกงั้นเฮาวันนี้คุยคนเดียวก่อนแล้วกันแล้วผมให้คุณพ่อฮะขับรถของผมนะครับไปหาแถวแถวสุขุมวิทนะครับแถวแถวสถานีก็ไปช่วยไปปะยางให้ก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวออกมาก็กลับบ้านไม่ได้เพราะยางมันแบนใช่ไหมครับก็ให้คุณพ่อออกไปหาร้านปะยางให้ก่อนแต่ยังไม่ได้ถึงขนาดเปลี่ยนนะตอนนู้นนะฮะก็ไปปะยางพอไปปะยางเสร็จก็ขับเข้ามาก็ยังพอมีเวลาในช่วงชั่วโมงที่2ก็ค่อยมาจัดในช่วงชั่วโมง2หรือว่าน่าจะทันนิดหน่อยนะครับก็ให้คุณพ่อไปจัดการให้ใช่ไหมครับถ้าไม่งั้นเรากว่าจะ จัดรายการเสร็จกว่าจะ ถ้ามันถึงขนาดนั้นมันอาจจะบี้เลยนะครับเพราะตอนนั้นมันก็เริ่มแบนแล้วมันโดนตะปูนะครับมันก็เริ่มจะขับไม่ได้แล้วก็ทันโชคดีให้คุณพ่อออกไปก่อนถ้าไม่งั้นรอเราจัด2 ชั่วโมงแล้วอาจจะแบนเลยก็อาจจะต้องไปตามพี่ๆช่างมาถอดหรือว่าเพราะให้ผมมานั่งถอดเองเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ไหวแล้วสุขภาพเราไม่ค่อยดีบางทีก้มๆเงยๆนะฮะอย่างบางทีเรา ไม่ได้ออกไปให้พี่ๆเขาช่วยเติมลมให้เราต้องเติมลมเองก็ใช้ ตัวเครื่องเติมลมที่เสียบกับที่จุดบุหรี่ที่ใช้ไฟฟ้าเงี้ยนะครับบางทีเราเติม4 ล้อเราก้มๆเงยๆหน้ามืดเลยนะครับก็รู้เลยว่าพอมีอายุแล้วร่างกายนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ